สวัสดีจ้า ไปเที่ยวตากไปกันป้า EP ที่ 11 วันนี้พวกเรา OTOP New Gen on Tour พาทุกท่านมาที่นี่เลย หมู่บ้านอยู่ดี ตำบลวังจันทร์ อำเภอสามเงา จังหวัดตาก เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่แสนจะอบอุ่น มีผลิตภัณฑ์ OTOP มากมาย เช่นลูกประคบพร้อมการนวดเพื่อสุขภาพ มะม่วงแช่อิ่ม มะละกอฮอลแลนด์ที่รับประกันความหอมหวาน ดังคำขวัญที่ว่า หมู่บ้านน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม ผลิตภัณฑ์มากมาย รายได้แบ่งกันในชุมชนจ้า รายได้จากที่นี่เขาก็นำมาแบ่งคนในชุมชนจริงๆอะนะจ๊ะ จะช้าอยู่ใยเก็บกระเป๋าให้ไวใส่เกียร์ไวแล้วเจอกันที่หมู่บ้านอยู่ดี ตำบลวังจันทร์ อำเภอสามเงา จังหวัดตากจ้า อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะ